สวัสดีครับผมชื่อน้องเคนจิครับวันนี้ผมจะไลฟ์สด คือครับ พับหัวใจ เขียนข้อความพับหรือ จะเขียนคำว่ารักมากตรงนี้ครับรักมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอุปกรณ์คือกรรไกร กับกระดาษ A4 แผ่นหนึ่ง วิธีพับคือ พับอันนี้ให้มันเท่ากันครับ นี่ครับ นี่พอได้อย่างนี้นะครับก็ตัดให้มันเป็นกระดาษเหลี่ยมนะครับ รีดก่อนนะครับ ตัดให้มันเป็นกระดาษเหลี่ยม ถ้าอยากได้สวยๆต้องอย่ารีบนะครับ มัน ถ้ารีบมันจะยับยุยี่นะครับ ต้องมีความค่อยๆ ต่อไปก็กางออกครับ กางออกก็จะได้ กระดาษเหลี่ยมแนวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พับอันนี้ไปเลยครับ เข้าไป นี่ครับ พับสี่มุมเข้าไปครับ เหมือนปัก เบ็ดเสี่ยงโชคอะครับ วิธีมันเหมือนเลย แล้วก็กลับด้านมาทำอีกด้านหนึ่ง วิธีง่ายมากครับง่ายง่าย ง่ายๆทุกคนพับได้หรือเปล่าครับ พอได้แล้ว ก็ นะครับ เดี๋ยวผมดูแบบก่อนอ๋อตัด ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำใหม่ก่อนนะครับ ฮึบ ฮึบจำบึด จำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึด ใช้มุม เดี๋ยวผมเลือกมุมก่อนนะครับ ใช้มุมนี้ก็แล้วกัน ตัดให้มันไปสุด เลยแล้วเราก็จะได้รูปลักษณะอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็พับอันนี้ มาเลยครับ นี่ครับ ก็เสร็จสิ้นไปเลยครับ เดี๋ยวผมพับใหม่อีกทีนะครับ ให้ทุกคนรู้นะครับ อย่างนี้ครับพับอันนี้ลงมา ครับ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ กับหัวใจ กับหัวใจเขียนข้อความครับ ถ้าใครชอบหัวใจแกะอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ โอเคกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยใน YouTube นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายขอจุ๊บหน่อย บาย หอมแก้มแหละ บายบายแล้วครับ เสร็จสิ้น